สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A&N Lifestyle by เอ นะคะ มื้อนี้นะคะจะพามาเก็บเห็ดนะคะข้างหลังเราก็คือป่านะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะคิดว่า น่าจะ ไม่มีเนาะแต่ว่าแล้วเราจะลองเข้าไปดูนะคะ ที่ในป่าเนาะว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ตะกร้าของเราเนาะแล้วก็มีหมวกนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ เราก็จะไปสำรวจนะ สำรวจป่าดูนะคะว่า จะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนนะ นี่นะคะ จะพา ไปดูนะ ในป่าเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีเห็ดหรือเปล่านะ นี่ทางลงของเรานะคะ มาแล้วนะคะ เข้าป่าแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ก็ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นี่นะคะทุกคนมีเดินเข้ามาแล้วเนาะ เห็นไหมคะ ในป่าเนาะก็ หาเห็ดนะพี่ก็เดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ กับ พาน้องนินจามาด้วยเนาะวันนี้เนาะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่าแล้วก็ มาสำรวจนะคะ มาสำรวจดูนะคะว่า จะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอผ่านอินช็อต ก็ ทุกคนดูนะ ได้ดูภายในป่าเนาะ พี่ไซเนี่ย ฮะ พี่จ้า อยู่ไหนวะ เนี่ย ทุกคน แต่ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าเราก็มาสำรวจแต่เราจะไปป่าใหม่กันเนาะ นะคะ เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเห็ดหรือเปล่า ก็ นะคะ มันจะสะท้อนแสงนิดนึงเนาะ อันนี้ลองใช้ผ่าน ว่า <laughs> พามาเข้าป่าบ่เห็นเห็ดพอดอก <laughs> คืออะไร เดี๋ยวเดินช้าๆแล้วเดี๋ยวทุกคนจะตาลายเนาะ โอ้เห็ดอีหยังกันนะขาวๆนะเมื่อกี้ได้บ่น่ะ ลองเบิ่ง เห็ดขาวๆนี่กินได้บ่ดิ ไอ้เพ่ง เห็ดนี่มันกินได้บ่ <coughs> โอ้ยไอพี่น้อง มาเบิ่งติลา <laughs> มันเห็ดหยังนอดินอ
วันนี้เรามาเที่ยวป่า
มาเบิ่งติลา
กำลังเดิน
เห็ดมันกินได้อยู่บ่ดิมาเบิ่ง
โอ๊ย
ไปแผนกมาตรวจสอบเร็วๆเนี่ย
ไหน
ได้อยู่บ่
เห็ดอะไรวะ
<laughs>
อ๋อ เห็ดขอนขาว แต่เห็ดนี่ก็กินได้
นี่
ว่าได้กัน
โอ้ยเครื่องเต็มแบบนี้
ว่าได้กับบ่กล้ากินดอก
ไม่กล้ากินนะคะสำรวจแล้วนะ
ไม่กล้ากิน
แต่มันก็มีเห็ดอยู่
ไม่กล้ากินนะคะ
แต่มันก็มีเห็ดอยู่
อู้ได้แล้วเพลง
ดูนี่ นี่ก็เห็ดนะแต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรดำๆเห็นไหมนี่เห็ด
เออนี่กินไม่ได้
เห็ดนะนี่
ไม่เอา ไม่เอา
เห็ดไม่ได้นะ
เห็ดจริงๆแต่เราไม่รู้ว่าเห็ด
ไม่รู้เอาอะไร เอา
บูนลูกบึ้งนี่ตรงลงขนาด ลูกบึ้งใหญ่ เคยเห็นไหม
โอ๊ยแม่
ดูเบิ่ง ใส่ล่ะ
จ๋าแม่จ๋า
ย่างไปก็ได้นี่
เพื่อน เราไปกับยายเพน
ใส่ล่ะ
กับแม่จ๋าด้วย
เออหมดกัดเออ หมดกัด
โอ๊ย เดี๋ยว